ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับผมก็ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับก็เย็นขึ้นนะครับผมก็วันนี้ผมจะแนะนำกับ5วลีที่ฟังดูเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับผมใช่ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับก็ขอให้วิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมก็ข้อที่หนึ่งก็คือそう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 ให้ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ先週行ったレストラン覚えてる？ああ、覚えてるよ。あそこのパスタ、めちゃくちゃ美味しかったよね。あれ、名前なんだっけ？ああ、カルボナーラだったかな。そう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 。カルボナーラ。あれ、ほんと美味しかったよね。わかる。クリーミーで最高だったよね。また行きたいね。ใช้เมื่อคุณเห็นด้วยหรือเมื่อนึกออกอะไร ถ้าพูดกลุ่มสี่ครั้งจะไม่ธรรมชาติดังนั้นระวังหน่อยนะครับขออีกรอบหนึ่งนะครับそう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 
ขอโทษที่รบกวนระหว่างวิดีโอครับ ผมได้เริ่มต้น Patreon ครับ กรุณาสนับสนุนผมช่วยสร้างคอนเทนต์เรียนภาษาญี่ปุ่นและเพื่อให้กำลังใจผม คุณสามารถสนับสนุนได้ตั้งแต่3ดอลลาร์ต่อเดือนคุณสามารถดาวน์โหลดสคริปต์สำหรับพอดแคสต์ของผมได้ยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่คนที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยก็สามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นจากสื่อการสอนที่ ใช้แต่ภาษาญี่ปุ่นได้ คุณสามารถพูดได้มากมายในขณะที่วิดีโอโปรดดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคำอธิบายด้านล่างครับ
じゃあまた。じゃあまた。
ขอบคุณครับ
ข้อที่สองก็คือให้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 ยกตัวอย่างดีกว่านะครับこの企画書を今日中に仕上げられる？はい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 。必ず間に合わせます。ยกตัวอย่างที่สองあの仕事どうなってる？はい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 。もう終わってます。หมายถึงว่าเข้าใจแล้วแต่บ่งบอกถึงความรีบถ้าอยากแสดงความใจเย็นไม่ควรใจครับดังนั้นก็ทำให้ให้อาจจะฟังดูเสียมารยาทดังนั้นระวังในการใช้เพราะมันคล้ายกันมากข้อที่สามก็คือいいえそんなことないです。いいえまだまだです。ให้ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ日本語上手ですよね。あ、いいえ、そんなことないですよ。N1 に合格するなんてさすがですね。いいえ、まだまだです。คนญี่ปุ่นมักถามมักถ่อมตัวไม่ว่าเขาจะทำอะไรได้ยอดเยี่ยมเปลี่ยนได้ใช้ประโยคนี้เมื่อคุณไม่อยากเต็มหรือต้องการแสดงความ ถ่อมตัวข้อที่สี่ก็คือ大丈夫ですให้ยกตัวอย่างดีกว่านะครับあれ荷物重そうだけど手伝おうか？あ、大丈夫です。でもありがとう。これくらいなら自分で持てます。本当？無理しないでね。うん、全然大丈夫です。
すぐ近くだから問題ないよความว่า大丈夫ですในที่นี้มีสองความหมาย ความหมายแรกใจที่ใจมั่วต้องการการปฏิเสธอย่างสุภาพ การปฏิเสธตรงๆอาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีคนญี่ปุ่นจึงมักใช้คำว่า大丈夫ですอีกความหมายหนึ่งคือไม่ต้องกังวลหรือไม่มีปัญหานะครับ ข้อที่ 5 ก็คือなんかให้ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ最近どう元気にしてるうんまあ元気だけどなんか疲れが取れないんだよね。わかる。私も最近なんかずっとだるい感じがする。そうそう、なんか体が重いっていうか、リフレッシュが足りない気がするんだよね。それわかる。週末どこかにリフレッシュしない？ใจเมื่อคุณไม่แน่ใจหรืออยากแสดงความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนนะครับ ก็ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ ผม แนะนำมาห้าวลีที่ฟัง ดูเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับผมก็ขออีกรอบหนึงนะครับそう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 はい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 いいえそんなことないですいいえまだまだです大丈夫ですなんかทุกคนเป็นยังไงบ้างครับผมก็ผมจะ พยายาม เรียนภาษาไทยนะครับ ทุกคนก็ ขอให้สนุกเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอผมนะครับ ถ้า ถูกใจวิดีโอผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย。